สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมแล้วนะครับวายพิซซ่าทีวีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเอ้ยวายแม็กเวิร์นะครับวันนี้ผมก็จะมา สร้างห้อง1-1กับน้องนะครับ ถูกป่ะ
ว่าเกิดปีเดียวนะครับ
เกิดปีเดียวกันแต่มันเกิดที่หลังผมนะแต่ก็ช่างมันไอ้มาร์คเชิญมาเว้ย
แล้วก็มาก็ต้องรับ
สร้างแล้วครับ
มือผมก็จะบังกล้องหน่อยหนึ่งละกัน
เชิญละมือก็บังกล้องหน่อยละกัน ฝั่งโน้นสิครับมา
CVC นะ
เอาเลยนะ เอาเลยเปล่า
CVC เว้ย
เอาเลยเปล่า
ไอ้บอลไม่จำกัดนะ
กดเลยนะ กดเลยนะ
ไปเลย
<laughs>
นี่นะครับก็ได้เวลาที่เราจะเตรียมตัว1-1กันแล้วกัน
เฮ้ยสิ้นเดือนนี้พ่อแม่จะมาหาไหมอะ ไปละ
มือก็จะบังกล้องหน่อยแล้วก็
กูปิดกล้องแม่งเลย มาครับ
ไอ้ปืนพกนะ
ศึก ศึกระหว่างพี่น้อง
ใช่มือผมจะบังกล้องนะครับ
ปิดกล้องดิเปิดดับไปอะไรล่ะ อาทิตย์เดือนสิ้นเดือนนี้ไม่พ่อแม่จะมาหาไหมอะ เดือนเนี้ย เดี๋ยวหนูถามแม่นะ เอ้ยแป๊บนึงนะครับไปผมขอต้องบอกให้บอก แม่บอกว่าไอ้หนูถามแม่ว่าถ้าเกิด
โอ้โห
สิ้นเดือนแล้วพ่อแม่มาหาหนูขอแลกโทรศัพท์กับพ่อแม่ได้เปล่าพ่อแม่บอกได้เอ้ยแม่บอกได้
ไอ้บอ
ต้องถามพ่อก่อน
แป๊บนึงนะไม่ปรับปรุงก่อน
โอเค เปิดคลิปให้ทุกคนดูหรอ
ปรับก่อนแป๊บ
เดี๋ยวลองเล่นแบบ Are you okay ป่ะ
เอาไปละ
ที่เราบอกว่าจะฝึกกันอะ มา อาทิตย์หน้าข้าไม่สร้างนะรหัสหลักอะรหัสวายพิซซ่าซาตานอะข้าไม่สร้างนะ เดี๋ยวข้าเอารหัสลองสร้าง2รหัสเลย ได้เล่น2เกม ทำไมมันกดยิงกระสุนไม่ออกวะ อย่าตัว อย่าตัวดิ
โอ้ขาโพ
โอ้บอ เสียงมึงดังไป เฉย ผมจะแพ้เด็กไม่ได้นะทุกคน
จริงจังว่ะ
โอ้กูอยู่กูก็ตายอ่ะ ขอปั๊มยาก่อนดิ
โอ้โห
โดนระเบิดไอ้วัน
เอาไม่ระเบิดก็ได้ จริงจังวะ
นางตายบอยดิ
First blood.
หัวแตก หัวแตกนะครับ
ปืนเดิมนะปืนเดิมนะห้ามซื้อนะ
ไม่ได้ ซื้อเกาะหน่อยละกัน เอ้ยไม่ซื้อเดี๋ยวข้าถอดเกาะก่อนเลยกัน
ข้าซื้ อเกาะกับหมวก
ถอดเกาะเลย
ทำไมวะ
อ่ะ
ไม่ต้อง
ไปละ
ข้ามีทั้งเกาะทั้งหมวกอะ
ไอ้เกาะแหละ
เกาะ3หมวก2โอ้ยไประเบิดดิ
อุ้ยกดไม่ไอวอลไม่ติด
บักอะ บักอะ
จริงจังเหรอเว้ย
ทำไมยิงแล้วก็สุนไม่ออกวะ ออกละ
เจ็บ
เจ็บ ใช่เจ็บ เมื่อกี้เข้า60ใช่ปะ แล้วเหลือ110ใช่ปะเมื่อกี้100เหลือ140ใช่ปะ
133
มีแกนะ ไม่ได้วะ
เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้
First blood.
ข้าไม่น่ามองยิงเลย
ถ้ามองจอก็เสียแบบอะ
อ่ะได้
ลูกซองควงนะ
เหมือนเดิม
เนาะเขาซื้อซองควงมาแล้วอะ ปืนซองควงอะ โอเค
จริงจังว่ะเฮ้ยจริงจังว่ะ
มาหนึ่งนะ เดี๋ยวไปตัดเสียงออกเพราะว่าเขาจะทำคลิปแนวไฮไลท์ อย่าเพิ่งยิงนะ ขอเปิดเพลงก่อน ต้องเอาจริงหน่อยละต้องเปิดเพลงเอาจริงละ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อย่ายิงนะ ถ้ายิงนี่โอ้โห
ไปก็เสียใจไม่ใช่น้อยแต่ว่ายังดูเพราะรักไงเธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็นปูปลาแต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนกูโดดโรงเรียนก็ว่าเล่นเกมพอครูมาตอนนี้มันคิดถึงจึงเก็บรูปไปบูชา
ฉันน้อย ผมจะไม่เปิด ผมจะใส่หูฟังนะครับเดี๋ยว ช่องไอวันมันติดลิขสิทธิ์
ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะแม้ว่าจะไม่มีอีกครั้งยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่อง
มองอยู่อ่ะเฮ้ย
เห็นยัง
ยากอยากเดินขึ้นมาและไม่เจอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวังขณะที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรงและเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกตรงที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้างแต่ก็ยังหลงเหลือในส่วนลึกดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ขนาดที่ดับฟ้าเริ่มส่องแสง เก็บลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ย
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึ แทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอไอ้ missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
สี่เลย ทำพรุ่งนี้ครับ แค่วาดรูประบายสีครับ
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
วาดติดอะไรอ่ะ อ่ะเดี๋ยวปล่อยก็ได้ เอาปล่อยให้ละ
นอนไม่หลับเลย
ปล่อยเร็ว
ติดไอ้บอลตัวเองอ่ะ
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
โอ้ ไอ้ควาย ติดไอ้บอลตัวเอง
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
ควายนะ วันอย่างโง่ดิ
นอนไม่หลับเลย
แทนที่จะตั้งมาทางอื่น
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ
ปืนพก กับสองควงนะ
number one ของผมในทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหาย
บอกว่าในทุกวัน
แม้ว่าจะไม่มีความหมายต่อจากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวันหายเกลียดทุกคนที่มอง
หกครั้ง หกครั้ง
อะไร
เธอเกลียดทุกคน
หกครั้งใช่ไหม
7 ครั้ง
ที่เธอมอง เกลียดทุกคนที่ขอเบอร์ เกลียดทุกคนที่เธอต้องการเจอแต่เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องเลยแต่เบื่อแต่ที่ทำก็เพื่อเธอ
อาทิตย์หน้ารหัส ไอ้วาพิซซอยตันข้าไม่สร้างนะข้าใช้รหัสลองสร้าง ประมาณ2 เกมอะเพราะว่าข้ามี2รหัส
แต่ที่ทำก็เพื่อเธอ ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมเมาแล้วจะนัดเจอแต่เห็นเธอเดินกับมันชิด
เดี๋ยว เองเอาไปนั่นนะ
motherfucker ก็ดันเป็นตัวสำรองแต่ดันสำคัญในตอนเหงาเธอคงจะไม่สนใจ เธอคงเกลียดผมเหมือนเกลียดเฮาเพลงที่ผมแต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟัง เห็นว่าเธอชอบไม่รู้ตอนนี้ร้องได้ยัง เพลงที่เธอชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้น เธอยังต้องการมันอยู่ไหม หรือแค่มองข้ามและปล่อยไปบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
โอ้โห
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
วิ่งครั้ง
ก็คนมันอยากเจอให้มีสิ่งอยู่เธอฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
เฮ้ย
นอนไม่หลับเล
เก่งเหมือนกันนั้น
ย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl เธอก็น่าจะรู้ว่าเธอนั้นดี
ลบ71 เหรอ
ปืนพกนะ
ต่อใจ
ห้ามหกจ้ะ
แม้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป ไม่สนหรอกวันนี้จะคุยกับใครต่อใคร เธอไม่ต้องการผมไม่บอกให้ผมนั้นออกไป
สองควงคู่เหรอ
ถ้าผมไม่ทักไปเธอก็ไม่เคยจะทักมา
ตังค์เขาหมดวะเอ้ยข้ามีอยู่ อ่ะซื้อละ
ทำได้ตอนโทรคุยฉันเล่นแกล้งมันสักตา
สักตา
ตอนนี้ผมคิดถึงเลยอยากให้เธอนั้น
เกาะสองนะเนี่ย
แป๊บนึงนะตั้งปุ่มก่อน
ทักมาเธอคิดถึงกันบ้างไหมเลยอยากให้เธอนั้นบอกมา ไอเราก็คิดถึงแต่เราไม่กล้าจะทักไป เธอมาทำผมเจ็บซะจนไม่กล้าจะรักใคร
ปุ่มเร็ว
เธอได้ยินบ้างไหมที่ผมพูดว่ารักไป
อุ้ยลืมนั่ง
ก็เสียใจไม่ใช่น้อยแต่ว่ายังดูเพราะรักไงเธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็นปูปลาแต่ผม
ตรงเพลงสักดาวเหรอ บางอย่าง
รู้ได้ไง
ก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนจะโดดโรงเรียนแต่ว่า
แป๊บนึงนะ
หาไม่เจอเลย
ดันเกมเพราะครูมาตอนนี้มันคิดถึง
มาละ
อยู่ไหนเนี่ย
จึงเก็บรูปไปบูชา
โอเคเลย
ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วง
ถนน
ไหนละถนนไหนละ
เวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะ แม้ว่าจะไม่มีอีกครั้ง
หาไม่เจอเลย
ยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่องยาก
เดี๋ยวไม่เจอโผล่มายิงกูเนี่ย
อยากเดินขึ้นมาและไม่เธอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวัง ขณะที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรงและเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกตรงที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้าง แต่ก็ยังหลงเหลือในส่วน
หลัง
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
รู้ได้ไงวะ
ก็คนมันอยากเจอให้มีสิ่งอยู่กับฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
อะ
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
อัดตัวแตกว่ะ วิแรงแรงแรงคืออะไรวะ สองควงใช่ปะ
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเล
ครับ
ย ก็คนมันอยากเจอให้มีสิ่งอยู่กับฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I miss you girl ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ number one ของผมในทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหาย
อุ้ยติดวัง กูโดนวงตายอ่ะ
แม้ว่าจะไม่มีความหมายก็จากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวันหายทุกคนที่มองเธอเกลียดทุกคนที่เธอมองเกลียดทุกคนที่ขอเบอร์เกลียดทุกคนที่เธอต้องการ
<laughs> กูไม่ได้สูบ อ่ะต่อไปโนดิสูบปะล่ะ เอาป่ะ
เล่นปืนพกอย่างเดียวนะ
เจอแต่เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องเลยแต่พอเบื่อแต่ที่ทำก็เพื่อเธอ
ทิ้งปืนให้หมดเลย ให้ไป
แต่ที่ทำก็เพื่อเธอ ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมเมาแล้วควรจะนัดเจอแต่เห็นเธอเดินกลับมาชิดมา
กลับมาชิดมาเตอร์ฟักเกอร์
ก็ดันเป็นตัวสำรองแต่ดันสำคัญในตอนเหงาเธอคงจะไม่สนใจ
ทิ้งปืนให้หมด
เธอคงเกลียดผมเหมือนเกลียดเฮาเพลงที่ผม
ทำไมไม่มีตังค์เหรอ
เหลือ
แต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟัง
นิ้วมึงบังอะ
เห็นว่าเธอชอบไม่รู้ตอนนี้ร้องได้ยัง
นิ้วมึงบังกล้องอะ อัดคลิปอยู่นั่นอะ
เพลงที่เธอชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้น
อย่าเรียน
เธอยังต้องการมันอยู่ไหม หรือเคยมองข้ามและปล่อยดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
โหอะไรวะเนี่ย น้ำปีเลย เส้นผมชวนเลย
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเล
เจอว่ะ
ย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl เธอก็น่าจะรู้ว่าเธอนั้นดีต่อใจ แม้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป
เจ็บหนัก
ไม่สนหรอกวันนี้จะคุยกับใครต่อใคร เธอไม่ต้องการผมไม่บอกให้ผมนั้นออกไป ถ้าผมไม่ทักไปเธอก็ไม่เคยจะทักมาทำได้ตอนโทรคุยฉันเล่นแกล้งมันสักตา
อ่ะปล่อยป่ะปล่อยเปล่า
ตอนนี้ผมคิดถึงเลยอยากให้เธอนั้นทักมาเธอคิดถึงกันบ้างไหมเลยอยากให้เธอนั้นบอกมา
ปล่อยหน่อยก็ได้ อันนึงนะ อย่าเพิ่งยิงข้านะ ข้าตั้งปุ่มก่อน
ไอเราก็คิดถึงแต่เราไม่กล้าจะทักไป
เพิ่งยิงนะ ถ้ายิงถือว่าต่อพี่ต่อน้องนะ
เธอมาทำผมเจ็บซะจนไม่กล้าจะรักใคร
มา
เธอได้ยินบ้างไหมที่ผมพูดว่ารักไป ก็เสียใจไม่ใช่น้อยแต่ว่ายังดูเพราะรักไง
เจ็บเหมือนกันนี่ว่า
เธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็นปูปลาแต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนจะโดดโรงเรียนแต่ว่าดันเกมพอครูมาตอนนี้มันคิดถึงจึงเก็บรูปไปบูชา
ปูปลาแต่ผมก็รัก ดูมา เรื่องเกมคุณครูมา
ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่
ในช่วงที่สุด
เจ็บเหมือนกันนะ
ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะ
แต่ว่าจะไม่
แม้ว่าจะไม่มีอีกครั้ง ยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่องยากแต่ตื่นขึ้นมาและไม่เธอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวัง
ข้าโหลดเพลงฝากดาวมาไว้ในเครื่องเว้ย
ขณะที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรง และเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกตรงที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้าง แต่ก็ยังหลงเหลือในส่วนลึก
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
อยู่ไหนอะ
นอนไม่หลับเล
เฮ้ยมันเห็นกูด้วยว่ะ
ย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย
ขอใช้หน่อย อ่อนให้หน่อย
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
ไม่เป็นไรนะครับ รอบที่7
โห7-1วะนี่7-1วะนี่ ตีแกนะดิอ่ะกูต่อให้กูเล่นปืนพกกระบอกเดียวเลย ซื้อปืนอะไรมาเลย สองควงก็ได้นะถ้าไม่ไหวอะ ต่อเล่นปืนพกกระบอกเดียวแล้ว <laughs> ปืนอะสองควงอ่ะสองควงอีเคสอะ
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
ช่
นอนไม่หลับเล
วยให้ระเบิดกัน
ย ก็คนมันอยาก เจอ I miss you
แอบกูไม่ได้หรอก
ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ
กูเหล่มองจองได้นะอย่าลืมดิ
ทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหาย แม้ว่าจะไม่มีความหมายก็จากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวันหายเกลียดทุกคนที่มองเธอ เกลียดทุกคนที่เธอมอง เกลียดทุกคนที่ขอเบอร์ เกลียดทุกคนที่เธอต้องการเจอ แต่เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องเลย แต่พอเบื่อจะทำก็เพื่อเธอจะทำก็เพื่อเธอ ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมเมาแล้วควรจะนัดเจอแต่เห็นเธอเดินกับมันชิด motherfucker ก็ดันเป็นตัวสำรองแต่ดันสำคัญในตอนเหงาเธอคงจะไม่สนใจ เธอคงเกลียดผมเหมือนเกลียดเฮา เพลงที่ผมแต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟัง เห็นว่าเธอชอบไม่รู้ตอนนี้ร้องได้ยังเพลงที่เธอชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้นเธอยังต้องการมันอยู่ไหมหรือแค่มองข้ามและปล่อยไปบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
จะตายวะเฮีย
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
ตอนนึงอ่ะ ตอนนึงดิ
นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น
I missing you girl เธอก็น่าจะรู้ว่าเธอนั้นดีต่อใจ แม้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป ไม่สนหรอกวันนี้จะคุยกับใครต่อใคร เธอไม่ต้องการผมไม่บอกให้ผมนั้นออกไป ถ้าผมไม่ทักไปเธอก็ไม่เคยจะทักมา
ต่อให้เลย
ทำได้ตอนโทรคุยฉันเล่นแกล้งมาสับตา ตอนนี้ผมคิดถึงเลยอยากให้เธอนั้นทักมา เธอคิดถึงกันบ้างไหมเลยอยากให้เธอนั้นบอกมา ไอเราก็คิดถึงแต่เราไม่กล้าจะทักไป
จะแตก
เธอมาทำผมเจ็บซะจนไม่กล้าจะรักใคร
กาจะรักใคร
เธอได้ยินบ้างไหมที่ผมพูดว่ารักไป
ต่อให้นั้น
ก็เสียใจไม่ใช่น้อยแต่ว่ายังอยู่เพราะรักไง เธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็นปูปลาแต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนจะโดดโรงเรียนแต่ว่าดันแกล้งพ่อครู
โดดเรียนเลยเล่นเกมคุณครูบา
ตอนนี้มันคิดถึงจึงเก็บรูปไปบูชา
ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะ
มันมีสกาวะ
แม้ว่าจะไม่มีอีกครั้ง
เขาเล่นท็อปสันนะ
ยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว
ท็อปสันกับปืนพกอะ
แต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่องยากอยากตื่นขึ้นมาและมีเธอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวัง
ได้ปะ ได้ปะล่ะ
ขณะที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรงและเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกตรงที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้าง
กูเหล่มองจอแล้วนะ
แต่ก็ยังหลงเหลือในส่วนลึก
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย
โอ้โหท็อปสัน
ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
เจ็บหนักว่ะ ค้างว่ะ
รู้เหรอวะ จริงจังของเขาเนี่ย
ตึงไง
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
อุ้ย ตกใจหมดเลย
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
โอ้ท็อปกาดเดียว
นอนไม่หลับเลย
ถ้าปืนพกแม่งก็ยิงโคตรแรงอ่ะ
ก็คนมันอยากเจอ I miss you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ขอใช้อันนี้
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเล
ขอใช้อันนี้นะ
ย ก็คนมันอยากเจอ I miss you girl ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ
แป๊บนึงนะตั้งก่อน
number one ของผมในทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหายแม้ว่าจะไม่มีความหมายต่อจากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวันหายเกลียดทุกคนที่มองเธอเกลียดทุกคนที่เธอมองเกลียดทุกคนที่ขอเบอร์เกลียดทุกคนที่เธอต้องการ
เอาจริงเหรอตอนเนี้ย
ไม่ได้แล้ว
เจอแต่เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่อง
เอาหมัดมาล่ะ
เงาเอ็งจะเล่นปืนอะไร
เลยแต่ที่ทำก็เพื่อเธอแต่ที่ทำก็เพื่อเธอ ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมเมาแล้วควรจะนัดเธอแต่เห็นเธอเดินกับมันชิค motherfucker ก็ดันเป็นตัวสำรองแต่ดันสำคัญในตอนเหงาเธอคงจะไม่สนใจเธอคง
ไม่ใช่ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวต่อให้
โอ้ยบอลอย่างเยอะเลย
เกลียดผมเหมือนเกลียดเฮาเพลงที่ผมแต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟังเห็นว่าเธอชอบไม่รู้ตอนนี้ร้องได้ยังเพลงที่เธอชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้นเธอยังต้องการมันอยู่ไหมหรือแค่มองข้ามและปล่อยไปบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
เดี๋ยวมันเลย
ระเบิด
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I miss you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ต่อให้
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
เองตีเสมอ ให้เองประมาณ6-5เลยอะ
นอนไม่หลับเล
ตาสุดท้ายข้าค่อยเอาจริง
ย ก็คนมันอยากเจอ I miss you girl เธอก็น่าจะรู้ว่าเธอนั้นดีต่อใจแม้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไปไม่สนหรอกวันนี้จะคุยกับใครต่อใครจะไม่ต้องการผมไม่บอกให้ผมนั้นออกไปถ้าผมไม่ทักไปเธอก็ไม่เคยจะทักมาทำได้ตอนโทรคุยฉันเล่นแกล้งมันสักตาตอนนี้ผมคิดถึงเลยอยากให้เธอนั้นทักมาเธอคิดถึงกันบ้างไหมเลยอยากให้เธอนั้นบอกมาไอเราก็คิดถึงแต่เราไม่กล้าจะทักไป
เฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ดิใส่เดียวเลย
เธอมาทำผมเจ็บซะจนไม่กล้าจะรักใครเธอได้ยินบ้างไหมที่ผมพูดว่ารักไปก็เสียใจไม่ใช่น้อยแต่ว่ายังดูเพราะรักไง
ก็เดี๋ยวมันก็แพ้ ไอ้มัน มากว่าจริงละ ขอเล่นลูกซองนะ
เธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็นปูปลาแต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนจะโดดโรงเรียนแต่ว่าเล่นเกมกับครูมาตอนนี้มันคิดถึงจึงเก็บรูปไปบูชา
ไอ้ลูกซองนะ ลูกซองคู่ได้ปะ วัน ลูกซองคู่ได้ปะ
ยัง
คงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะ
เดี๋ยวไปเล่นบอลกัน
แม้ว่าจะไม่มีอีกครั้ง
เล่นอีเวนต์ได้ไหม
ยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว แต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคง
เองอะ
ถ้าเองหมดไปแล้วเองบอก
เป็นเรื่องยากอยากตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวัง ขณะที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรง
เงินข้ามี 6,500
และเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกในที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้างแต่ก็ยังหลงเหลือในเสี้ยวดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ฮะ 5,000 5,000 ลุงตู่ปะนี่
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
ยุงกัด
นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ก่อนนะครับ
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
ชนะเฉย เฉยแล้วไปกินแล้วนะ
อ่อนให้เด็กมันมากพอละ
ไม่นะที่นอนจะเอาจริงแล้วนะ
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
มา เอาจริงละ
นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
คน ชอบมี 4,000 บ้าง
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ
แบบเดิมนี่หว่า ใช่ปะ
number one ของผมในทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหาย แม้ว่าจะไม่มีความหมายต่อจากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวันหายเกลียดทุกคนที่มองเธอ เกลียดทุกคนที่เธอมอง เกลียดทุกคนที่ขอเบอร์ เกลียดทุกคนที่เธอต้องการเจอเข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องเลยแต่ผมเบื่อแต่ที่ทำก็เพื่อเธอ
โอ้ย เบื่อสโมกอะ
แต่ที่ทำก็เพื่อเธอ ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมเมาแล้วควรจะนัดเจอแต่เห็นเธอเดินกับมันชิด motherfucker ก็ดันเป็นตัวสำรองแต่ดันสำคัญในตอนเหงา เธอคงจะไม่สนใจ เธอคงเกลียดผมเหมือนเกลียดเฮาเพลงที่ผมแต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟัง เห็นว่าเธอชอบไม่รู้ตอนนี้ร้องได้ยัง
ไอ้เหี้ย
เพลงที่เธอชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้น เธอยังต้องการมันอยู่ไหม หรือแค่มองข้ามและปล่อยไปบนฟ้าไปบอก
เฮ้ยโดนระเบิดดิ
ระเบิด
เธอได้ไหม ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหวนอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
โดนระเบิดไอ้วัน
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl เธอก็น่าจะรู้ว่าเธอนั้นดีต่อใจ
ขอไปได้ ยังได้เปล่า
แม้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อไป
ไม่หรอก
ไม่สนหรอกวันนี้จะคุยกับใครต่อใคร
จะใช้ได้ไหม
เธอไม่ต้องการผมไม่บอกให้ผมนั้นออก
ควาย
ถ้าผมไม่ทักไปเธอก็ไม่เคยจะทักมาทำได้ตอนโทรคุยจนเล่นแกล้งมันสักตา
โอ้ ย แอบเต้นนาน
ตอนนี้ผมคิดถึงเลยอยากให้เธอนั้นทักมาเธอคิดถึงกันบ้างไหมเลยอยากให้เธอนั้นบอกมาไอเราก็คิดถึงแต่เราไม่กล้าจะทักไป
เล่เลย <laughs>
เธอมาทำผมเจ็บซะจนไม่กล้าจะรักใคร เธอได้ยินบ้างไหมที่ผมพูดว่ารักไปก็เสียใจไม่ใช่น้อยแต่ว่ายังดูเพราะรักไงเธอทิ้งผมง่ายๆเหมือนกับเป็นปูปลาแต่ผมก็รักเธอมากๆเลยเท่าที่ดูมาเหมือนตอนจะโดดโรงเรียนจะว่าเล่นเกมพอครูมาตอนนี้มันคิดถึงจึงเก็บรูปไปบูชา
อ่อนให้รัก
ให้เล่เลยให้เล่เลย
ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะ
แต่ว่าผมไม่เล่สายล่อ เอ้ยเล่นปืนพกอย่างเดียวนะ
แม้ว่าจะไม่มีอีกครั้งยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่ผมยังรอให้เธอกลับมาและมันคงเป็นเรื่องยากอยากเดินขึ้นมาและไม่เธอในอ้อมแขนในใจก็ยังหวังขณะที่ดาวบนฟ้าเริ่มส่องแสงตัวผมเริ่มอ่อนแรงและเริ่มคุ้นชินกับความรู้สึกตรงที่ไม่มีเธอคอยเคียงข้างแต่ก็ยังหลงเหลือในส่วน
เอา ขณะที่ตะบนฟ้าเริ่มส่องแสง
ฝากดาวบนฟ้าไปบอก
ลึก
มันระเบิดดิ
เธอได้ไหม
อุ้ยระเบิดระเบิด
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
หวานหวานจะตาย ไม่ถ้าตานี้เองตาย
นอนไม่หลับเล
คือเองแพ้เลยนะ จำไว้
ย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ถ้าข้าตายเองก็ชนะเลยอะ ไปเลย
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
ลืมรหัสลับหน้าจอก็สามารถกดได้
นอนไม่หลับเล
เฮ้ยติ๊กต็อก
ย ก็คนมันอยากเจอ I missing you girl
เอาจริงหรือเปล่า
อุ้ยติดไปบ้าง
อันนึงเดี๋ยวเพิ่ง
กูว่ามีน้อยนะ อุ้ยแป๊บนึงเลือดข้าน้อยข้าเพิ่งโดนระเบิดไปเมื่อกี้
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ข้ายังไม่มีความยาว แล้วก็
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
ข้าได้ยินเสียงอะไรเท้าเองเดินแล้ว
นอนไม่หลับเลยก็คนมันอยากเจอ
สายเล่
I missing you girl ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ได้ยินเสียงแล้ว
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว นอนไม่หลับเลยก็คนมันอยากเจอ I missing you girl ตั้งแต่ที่เราจากอยากฝากดวงดาวที่ส่องแสงไปบอกว่าเธอคือ number one ของผมในทุกๆวันและไม่มีวันจะเลือนหายแม้ว่าจะไม่มีความหมายก็จากนี้รักเราจะนิรันดร์และไม่มีวันหายเกลียดทุกคนที่มองเธอเกลียดทุกคนที่เธอมองเกลียดทุกคนที่ขอเบอร์เกลียดทุกคนที่เธอต้องการ
เฮ้ย
แน่
เจอแต่เข้าใจว่าผมมันไม่ได้เรื่องเลยแต่พอเบื่อแต่ที่ทำก็เพื่อเธอแต่ที่ทำก็เพื่อเธอ
เอาน้อยหน่าไปกินก่อน เล่
ที่รักผมไม่ได้ทักเธอผมเมาแล้วควรจะนัดเจอแต่เห็นเธอเดินกับมันชิด motherfucker ก็ดันเป็นตัวสำรองแต่ดัน
เล่นมั่วเล่นอะไรเนี่ย ปืนพกกันบาลาปืนซองควงเอาไปล่ะ
เนาะเองก็เล่นปืนแล้วเล่นไปดิ
สำคัญในตอนเหงาเธอคงจะไม่สนใจเธอค้งเกลียดผมเหมือนเกลียดเฮา
ได
เพลงที่ผมแต่งนานแล้วเธอคงจะได้ฟัง
เดินวงนั้นอะ
เห็นว่าเธอชอบไม่รู้ตอนนี้ร้องได้ยัง เพลงที่เธอชอบให้ผมร้องให้ตอนนั้น
อุ้ยไอ้บอ
เธอยังต้องการมันอยู่ไหมหรือแค่มองข้ามและปล่อยไปบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
วงมาแล้วนะ
ว่าผู้ชายคนนี้มันคิดถึงแทบไม่ไหว
เดินวงนั้นอะ
นอนไม่หลับเลย ก็คนอยากเจอ
โอ้
ฝากดาวบนฟ้าไปบอกเธอได้ไหม
ลงคลิปครับ